ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุลมค่ะ ธาตุลมมีราศีกุม ราศีมิถุน แล้วก็ราศีตุลค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ แล้วก็เป็นดวงโดยรวมนะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เอ่อ ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบ หรือว่าจะเป็นชาวสอง ก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ส่วนท่านใดที่สนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์มาโดยตรงเลยก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูหน่อยค่ะ ขอไพ่หน่อยค่ะ หนึ่งใบนะคะ Queen of Pentacles ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันค่ะ กวางคิดว่าคุณน่าจะเจอคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกอะไรสักเท่าไหร่นะคะ อืม ดูฟอร์มจัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ ก็ทำให้เราเข้าถึงเขายากพอสมควรนะคะ อืม มีอะไรก็ไม่ค่อยพูดนะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ High Priestess นะคะ อืม แล้วก็ไพ่ The Star ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกุมด้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็ไพ่แปดเหรียญค่ะ อืม บางคนอาจจะไปเจอความรักความสัมพันธ์ที่เขาเนี่ยมีใครอยู่แล้วก็ได้นะคะ มีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้นะ หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ไม่ได้รับการเปิดเผยก็ได้ค่ะ นะ มีไพ่สองไม้เข้ามาค่ะ เอ่อ ความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางค่ะ หรือไม่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีความห่างกันนะคะ เอ่อ ไม่ค่อยได้พูดคุยกันเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยได้มีเวลาใส่ใจกันสักเท่าไหร่ มีความห่างๆกันแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม หรือไม่ค่ะ ในช่วงเวลานี้ค่ะ คุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเขาคนนี้มีความลับ มีเรื่องราวที่ปกปิดคุณอยู่นะคะ นะ มีเรื่องราวที่แบบไม่ตรงไปตรงมากับคุณก็ได้นะคะ นะ เราก็พยายามที่จะเงียบ ไม่พูด ไม่บอกคุณ พยายามนิ่งเฉยนะคะ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจก็เป็นไปได้ค่ะ นะ เอ่อ หรือคุณอาจจะเจอความรักความสัมพันธ์ที่ดูแล้ว ไม่สม่ำเสมอก็ได้นะ ช่วงแรกที่เขามาเนี่ยก็อาจจะมีความสม่ำเสมอ ทำไปทำมาระยะหลังนะคะ มามาไปไปอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเป็นไพ่ เจ็ดถ้วยค่ะ อืมนะ ความรักความสัมพันธ์ใน อี พี นี้ค่ะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะ พอคุณเจอความสัมพันธ์ที่มีหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย คุณอาจจะเลือก การที่จะอยู่คนเดียวมากกว่าก็ได้นะคะ เพราะไพ่ The Star เนี่ยคือไพ่ของการที่แบบ พอมันเจอเรื่องไม่ดีอะ เรื่องดราม่าอะไรมากมาย ก็รู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียว เออ อยากจะเยียวยาจิตใจตัวเอง อยากจะคุยกับตัวเองอะ ไม่อยากจะคุยกับคนอื่นอีกแล้วนะคะนะ มันเฮิร์ตมากเกินไปแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นไพ่ King of Pentacles นะคะ เออ มีไพ่ King ไพ่ Queen ซึ่งมันเป็นไพ่คู่กัน กวางคิดว่าคุณสองคนเนี่ยอาจจะมีนิสัยคล้ายๆกันนะ ใกล้เคียงกันนะคะ เอ่อ อาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเหมือนกันก็ได้นะคะ พอไม่ค่อยแสดงความรู้สึก มีอะไรไม่ค่อยพูดเนี่ย มันก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้สั่นคลอนเหมือนกันเนาะ ไปต่อยากนะคะนะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ดูแล้วคุณกับเขาอะก็ เวลาอยู่ด้วยกันก็เข้ากันได้ดีนะ อืม นะคะ แต่แค่เวลามีปัญหาอะไรมาแล้วก็ไม่ค่อยพูดนะคะ นะคะ ต่อมาค่ะ มีไพ่เก้าไม้นะคะ อืม ต่างคนต่างมีกำแพงนะคะ แล้วก็ไพ่ห้าเหรียญค่ะ อืม พอคิดว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เรากำลังวิ่งตามความรักอยู่ก็ได้นะคะ ทำให้ในตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับความรักความสัมพันธ์นะคะ เรื่องราวมันคาราคาซังไปหมดเลยนะ บางคนเนี่ยเลิกลากันไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังต้องมาพูดคุยกัน เพราะว่าเรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องของธุรกิจ นะคะ อืม นะ เราอยากที่จะตัดความสัมพันธ์นี้มากๆเลย แต่ว่าก็ตัดเท่าไหร่ก็ตัดไม่ได้สักทีนะคะ เพราะว่ามีเรื่องแบบนี้เข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวข้องอยู่นะคะ อืม เหมือนช่วงที่เวลาที่ผ่านมาคุณน่าจะเจออะไรมาค่อนข้างเยอะนะคะ ค่อนค่อนข้างเยอะนะ อืม แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่า เบื่อกับความรักความสัมพันธ์ด้วย ก็เป็นไปได้นะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันต่อค่ะ ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะดีขึ้นได้ไหมนะ อืม สี่เหรียญค่ะ ถ้าต่างคนต่างยังมีกำแพงอยู่อย่างเงี้ย ค่อนข้างยากค่ะนะคะ แล้วต่อมาก็อัศวินถือเหรียญค่ะ อืม นะ ถ้าต่างคนต่างมีกำแพง มันก็ไปต่อค่อนข้างยากค่ะ อืม แล้วก็หนึ่งถ้วยตามด้วย สองดาบนะคะ อืม ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ นะ ยอมกันบ้าง ประนีกัน ประนีประนอมกันบ้าง นี่ นะคะ หนึ่งถ้วย ประนีประนอมกันบ้าง ใช้ความเข้าใจนะคะ เรื่องบางเรื่องที่มันผ่านไปแล้วก็อาจจะต้องให้มันผ่านไปนะคะ อย่าไปรื้อฟื้น อย่าไป เอ่อ เอามาคิดเยอะคิดมากนะคะ ไม่งั้นชีวิตมันจะไม่มีทางออกนะคะ อืม นะ จะเป็นในรูปแบบนี้ แล้วความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยจะกลับมามั่นคงอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะกลับมาพูดคุยกันได้ มีความโรแมนติกกันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อยค่ะ อ่ะ มีไพ่สามถ้วยค่ะ อืม ไพ่บอกว่า คุณสองคนควรจะเป็นความสบายใจให้กันและกันนะ โอ้ อืม มีอะไรก็พูดคุยกันแบบฉันเพื่อนก็ได้นะคะนะ ไม่จำเป็นต้องเอาเรื่องราวที่มันบึ้งตึงนะมาคุยกันตลอดเวลานะคะ สามถ้วยไพ่ Judgment ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมีทางออกนะคะนะ เออ Judgment คือโชคชะตาฟ้าลิขิตนะ เออ มีทางออกอยู่เสมอนะคะ อืม ถ้าจะคู่กันก็คือคู่กันนั่นแหละ นะคะ ต่อมาค่ะ Empress ค่ะ แล้วก็ เอ่อ ห้าไม้นะคะ อืม ถ้าเกิดว่าคุณไปเจอใครสักคนหนึ่งที่เขามีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะเจอรักที่เห็นแก่ตัวนะ เออ คุณอาจจะเจอว่าเขาคนนี้ก็ยังคงเลือก คนของเขาอยู่นะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะมีเราอยู่ด้วย อืม คุณอาจจะเจอรักที่เห็นแก่ตัวต้องระวังนะคะ ส่วนใครที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ไม่เปิดเผยนะคะ กวางคิดว่า ความสัมพันธ์ของพวกคุณในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ มีโอกาสที่จะชัดเจนขึ้นมา เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา คุณอาจจะมองเห็นอนาคตได้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะนะ สามารถวาดฝัน เรื่องราว เอ่อ เขารักคุณได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่า ไพ่ Lover นะคะ นะ จะกลับมาโรแมนติกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นไหม ไพ่สวยเนอะ นะ อืม เวลาคุณอยู่ด้วยกันอ่ะ ก็ spark นะคะ อืม พอเวลาอยู่ห่างกันน่ะ เริ่มระแวงแล้ว เริ่มมีเรื่องอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ออกแนวแบบพออยู่ห่างไกลกันก็ไม่คุยกันด้วยไง อ่ะ คราวนี้ก็เตลิดเปิดเปิงไปใหญ่เลยนะคะ อยู่ห่างไกลกัน เอ่อ ก็ยังคงต้องพูดคุยกันอยู่นะคะ ถามคำถามเบสิกก็ได้ เหนื่อยไหม เป็นยังไงบ้าง กวางคิดว่าหลายๆคนก็ พอได้ยินคำถามนี้ก็อาจจะใจชื้นขึ้นมาบ้างเนาะ อืม นะคะ คุณสองคนจะกลับมา spark อีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม เราก็อาจจะลดความเป็นโลกส่วนตัวของเราเนี่ยลงมานิดนึงเนาะ อืม ต่อมาค่ะ เด็กถือดาบค่ะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องระแวงอะไรไปนะคะ ถ้าจะรักก็รักให้เต็มที่นะคะ ถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งก็ให้เต็มที่ไปเลยนะ มาขอดูความคิดของเขาที่มีต่อคุณหน่อยค่ะ อ่า สามดาบนะคะ Tower แล้วก็อัศวินถือไม้ค่ะ ตามด้วย Chariot ค่ะ สำหรับความคิดนี้เหมือนสำหรับคนที่เจอรักเราสองสามคนเนี่ย ตัวเขาอะรู้สึกผิดรู้สึกแย่ที่ทำให้คุณอยู่ในสถานการณ์นี้นะ แต่เนื่องด้วยความเห็นแก่ตัวบางอย่างอะ เออ เขาก็ยังอยากที่จะมีคุณไว้อยู่นะคะ แต่ถ้าคุณรู้สึกไม่อยากอยู่กับเขา เขาก็พร้อมที่จะปล่อยคุณไปนะคะ อืม นะ มาในรูปแบบนี้เนาะ อ่ะ ลองขอดูความคิดอีกนิดนึงนะคะ นะสำหรับคนที่ห่างๆกันไปนะคะ เขาก็อยากกลับมาคืนดีค่ะนะคะ มีหกถ้วยนะคะ หนึ่งดาบ แล้วก็ตามด้วยห้าดาบ อยากกลับมาคุย อยากกลับมาคืนดีค่ะ แต่ก็กลัวว่าจะทะเลาะกันเหมือนเดิมนะคะ อืม ดังนั้นถ้าเกิดเขากลับมาแล้ว เราก็อาจจะต้องแบบพูดคุยกันดีๆเนาะ อย่ากระชากอารมณ์ อย่าใส่อารมณ์กันและกันนะคะ เขายังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ อืม ในความคิดของเขานะคะ ณ ตอนนี้ค่ะ เขาคิดว่าตัวคุณน่าจะมี น่าจะมีแบบ มีคนเข้ามาเนาะ เออ ใน ในความคิดของเขานะคะ เขาคิดว่าคุณน่าจะมีคนเข้ามา อืม นะ อาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณก็ได้นะคะ เพื่อนเก่า หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะเป็นคนใหม่เลยก็ได้นะคะ ณ ตอนนี้เขาคิดว่าตัวคุณนั้นไม่ว่างหรือเปล่า อืม นะ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาเวลาที่เรามีเสน่ห์เราเลือกได้เนาะ เออ นะคะ อืม อืม แล้วก็ไพ่สองเหรียญ ในสุดสองเหรียญก็ขึ้นมานะคะ สองเหรียญคือการหวนคืนกลับมาค่ะ reconcile นะ ก็คือเขาอยากที่จะกลับมานั่นเอง อืม ยิ่งคุณมีเสน่ห์ ยิ่งคุณมีคนเข้ามาเยอะมากเท่าไหร่ ตัวเขาก็ยิ่งอยากที่จะเสนอหน้ามาเท่านั้นนะคะ อยากที่จะกลับมามากเท่านั้นนะคะ โอ้ นะ ปวดหัวเลย ขอดูหน่อยค่ะว่าณตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเนาะ ขอเช็คหน่อย มี The Wheel of Fortune ค่ะ The Fool ค่ะ Devil นะคะ อืม แล้วก็สามไม้ค่ะ ดูเหมือนเขารอคอยเรานะ อืม แปลกนะคะ คนนี้ มีความย้อนแย้งในตัวค่ะ ดูเหมือนเขารอคอยคุณนะ อยากที่จะติดต่อกลับบางทีเฝ้าดูคุณด้วยนะคะ นึกถึงเรื่องราวเกี่ยวกับตัวคุณนะ เผลอๆ นึกถึงเรื่องแบบนั้นด้วยนะ เรื่องแบบ สิบแปด บวกอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ อืม แต่ถามว่าคนคนนี้ที่จะกลับมาพร้อมจะจริงจังไหมหรอ กวางคิดว่าเหมือนเขาดูไปเรื่อยๆก่อนเนี่ย อืม นะคะ นะ อ่ะ ขอดูไพ่ข้อความหน่อยค่ะ ว่ามีข้อความอะไรที่เขาอยากจะพูดอยากจะบอกคุณไหม เขาอยากให้คุณสองคนเนี่ยลองห่างกันบ้าง พอห่างกันเยอะๆ เราจะได้คิดถึงกัน ไม่รู้ตรรกะไหนนะ แต่ว่า <laughs> เขาก็พูดมาอย่างเงี้ยนะคะ เขาอะชอบในเสียงหัวเราะของคุณนะคะ ในรอยยิ้มนะคะ อยากฟังเสียงของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม ต่อมาค่ะ คนเก่าๆของเขานะคะ ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตเขาอยู่เลยนะคะ ตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะคะ อืม นะ เอ่อ เจ้าเวรในกรรมก็จะมาในรูปแบบคนเก่าๆก็มีนะคะ เออ ก็ทำให้ความสัมพันธ์เราไม่คืบหน้าสักทีเนาะ อืม ทำไมไม่ move on ก่อน แล้วค่อยมาเจอเราแบบนี้นะคะ ณ ตอนนี้ค่ะ ไพ่บอกว่าเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใครในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ก็ตรงกับที่ไพ่ทาโร่บอกเนาะ ถึงเขาจะเข้ามาดีกับเรา เอ่อ เห็นเรามีเสน่ห์นะคะ เข้ามาพูดคุย แต่ว่าตัวเขาอะก็ยังหาแนวทางในชีวิตของเขาไม่ได้เลยนะคะ อืม เขารู้สึกดีใจที่มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ อืม นี่ คราวนี้เรามาดูไพ่นางฟ้านะคะ ขอดูหน่อยค่ะ ไพ่นางฟ้า ไพ่นางฟ้าบอกว่ามันใช่อะมันก็ใช่ ถ้ามันไม่ใช่ก็คือมันไม่ใช่ อืม นะคะ ความสัมพันธ์นี้จะไปได้ดีก็ต่อเมื่อการประนีประนอมเท่านั้น การพูดคุยอย่าง เอ่อ สันติวิธีนะคะ เอ่อ แบบไม่ต้องกระโชกโฮกฮากเกินไปอะไรเงี้ยนะคะ แล้วมันก็จะดีขึ้นเนาะ เรื่องอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะ อย่าไปเอามาใส่ใจมากมายนะคะ นะ ไม่งั้นมันก็จะไปต่อข้างหน้าไม่ได้นะคะ อ่านี่ก็คือเรื่องราวของชาวธาตุลมนะคะ ใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า kwangtarot นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามกวางด้วยค่ะ วันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย